เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ 8:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
จุรินทร์สั่งทีมโฆษกและ Smart Democrat นะคะในการรวบรวมผลงานของรัฐมนตรีของพรรคค่ะให้กับพื้นที่ได้ไปทำความเข้าใจกับประชาชนซึ่งยืนยันว่าทางพรรคนั้นไม่มีความขัดแย้งกัน นายราเมศ รัตนชเวงค่ะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะว่านายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการกำชับทีมโฆษกและทีม Smart Democrat นะคะในการรวบรวมผลงานของรัฐมนตรีต่างๆในพรรคค่ะเพื่อให้เป็นข้อมูลให้สสอดีตสสอดีตผู้สมัครและก็สาขาพรรคนะคะนำไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะหลังจากมีการสะท้อนในที่ประชุมออกมาว่าพรรคเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์น้อยเกินไปทั้งที่ผลงานในการผลักดันนโยบายก็มีเป็นจำนวนมากค่ะพร้อมกันนี้โฆษกนะคะยังยืนยันด้วยว่าในการประชุมสสครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการห้ามสสมีความสนิทสนมกับสื่อมวลชนเหมือนกับที่สื่อบางสำนักมีการรายงานออกไปนะคะเพียงแต่ว่ามีการขอความร่วมมือว่างดไลฟ์สดในช่วงของการประชุมหารือระหว่างสสและผู้บริหารพรรคออกไปยังบุคคลภายนอกเท่านั้นค่ะซึ่งทุกอย่างก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีความขัดแย้งแต่อย่างใดค่ะ ไปดูประเด็นอาชญากรรมกันบ้างค่ะรองผู้การสุพรรณบุรีตรวจสำนวนเด็กหญิงวัย 12 ปีที่ถูกข่มขืนนะคะยังไม่ชัดว่าคดีพลิกหรือเปล่านะคะต้องขึ้นอยู่กับผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลตำรวจ พันตำรวจเอกมาโนจิตภักดีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าในวันนี้นะคะจะเดินทางไปที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีเพื่อประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวนตรวจสอบรายละเอียดสำนวนคดีเด็กหญิงกำพร้าวัย 12 ปีนะคะถูกชาย 5 คนเยาวชนอีก 2 คนซึ่งเป็นญาติพี่น้องในเครือเดียวกันร่วมข่มขืนหลายครั้งนานกว่า 2 ปีหลังจับกุมตัวแจ้งข้อหาพร้อมคุมตัวฝากขังอยู่ที่ศาลนะคะและได้รับการประกันตัวไป 1 คนโดยในส่วนของการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดรวมถึงเด็กและเยาวชน 2 คนที่ตกเป็นผู้ร่วมก่อเหตุยังคงให้การปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้กระทำและขอให้การในชั้นศาลค่ะโดยในส่วนของพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานผลการสอบปากคำรวมถึงรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จากโรงพยาบาลตำรวจด้วยถึงร่องรอยหลักฐานของการถูกกระทำชำเราค่ะซึ่งทราบว่ายังตรวจไม่เสร็จส่วนจะมีการสอบปากคำเด็กหญิงผู้เสียหายอีกหรือไม่นั้นก็ขอตรวจดูสำนวนในวันนี้ก่อนนะคะว่าครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ซึ่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกนะคะว่าในส่วนของคดีดังกล่าวจะพลิกหรือไม่นั้นตอนนี้ตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าคงต้องว่ากันไปตามพยานและหลักฐาน ไปปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะประเทศไทยก็ยังคงเป็นช่วงที่มีฝนตกต่อเนื่องค่ะส่วนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ต้องระวังฝนตกหนักในบางแห่ง กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักในบางแห่งนะคะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ค่ะเนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอยู่นะคะก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะทางภาคเหนือนะคะภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นได้สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณ40% ของพื้นที่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23-24 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว 8:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN